จะเกิดขึ้น ข้อที่หนึ่งครับก็คือการ ห้ามดำเนินการหรือจัดกิจการกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ แพร่ของโรคนะครับ มีอะไรบ้างครับอันแรกก็คือเรื่องของการห้ามใช้อาคารหรือสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทุกประเภทจัดการเรียนการสอนพูดง่ายๆคือขอให้งดนะครับขอให้ลดหรือแม้กระทั่งการสอบการฝึกอบรมนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ถ้าไม่ได้วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้ teleconference มานะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าณช่วงตอนนี้อาจจะมีเรื่องของทางการสอบของกลุ่มของโรงเรียนนานาชาติท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ทำเรื่องมาขออนุญาตครับ เรื่องนี้เพราะว่าจะต้องสอบกันพร้อมๆกันทั่วประเทศแล้วก็อาจจะทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถทำได้นะครับถ้าเป็นกลุ่มที่จำเป็นที่ต้องทำนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับข้อที่สองครับคือการห้ามกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มกันของคนที่มากกว่าห้าสิบคน นะครับข้อที่สองนี้ อันนี้ก็เช่นกันเว้นได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานพนักงานเจ้าเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่หรือกิจกรรมที่พื้นที่กำหนดให้เป็นพื้นที่กักกันโรคนะครับซึ่งแน่นอนครับกักกันโรคเราจะเห็นโรงโรงพยาบาลสนามก็มีจำนวนมากทีเดียวหรือ เอส คิว เอ คิว ทั้งหลายนะครับ เอ เอส คิว ที่เราเคยทำกันมา อันนี้ก็คือ เรื่องของห้าสิบคนนะครับ เอ่ออันนี้เป็นอยู่ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับมีวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองข้อที่สองครับคือการปิด สถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคของทั่วราชอาณาจักรนะครับ โดยการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ความเห็นชอบพูดง่ายๆข้อนี้คือการปิดผับปิดบาร์ผับบาร์คาราโอเกะนะครับอาบอบนวด ทั้งหลายหรือกิจการที่คล้ายกัน เป็นการชั่วคราวอย่างน้อยสิบสี่วัน ข้อนี้คือต้องการตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็น แหล่งแพร่โรคที่เราเห็นในระลอกของเมษายนนี้เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นข้อนี้กำกับสำหรับผับบาร์คาราโอเกะนะครับ ข้อที่สามครับก็จะเป็นการ กำหนดพื้นที่สถานการณ์อย่างที่ผมเกริ่นนำเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจะมีสองพื้นที่คือพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบแปดจังหวัดอย่างที่กล่าวไปและพื้นที่ควบคุมคือ เอ่อห้าสิบเก้าจังหวัดนะครับซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วในข้อที่สี่ถัดมาก็จะบ่งบอกถึงในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้จะมีมาตรการอย่างไรนะครับ ก็ แบ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยจะมีกขคงจกขคงจห้าข้อนะครับ อะไรบ้างครับหนึ่งคือเรื่องของการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนี้ นะครับ อันนี้ขอให้มีการบริโภคในแล้วก็ดื่ม เครื่องดื่มเครื่องดื่มก็คือพวกร้านกาแฟนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องร้านเหล้านะครับ ร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มโดยประมาณนะครับสามทุ่มส่วนว่าถ้าตอนนี้คือนั่งกินในร้านนะฮะสามทุ่ม แต่ว่าถ้า take home หรือเอากลับไปทานที่บ้าน to go ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือได้ถึงห้าทุ่ม เพื่อปล่อยให้กิจการกิจกรรมต่างๆดำเนินการไปได้นะครับ ข้อขอก็คือเรื่องของการจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้งดเลยไม่มีการนั่งดื่มทานในร้านเด็ดขาดนะครับอันนี้คือข้อขอนะครับ ข้อคอคือห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า community mall หรือลักษณะอื่นที่คล้ายกัน ให้เปิด ตามเวลาปกติของของสถานที่นั้นๆจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อันนี้ยังมีการพูดชื่นชมกันนะครับต้องขอบคุณทาง กลุ่มของห้างสรรพสินค้าเสนอตัวเองมาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับไม่ต้องรอข้อกำหนดอันนี้ข้อกำหนดก็มามาเขียนตามท่านด้วยซะด้วยซ้ำนะครับก็คือเปิดถึงสามทุ่ม โดยจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการและงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสวนสนุกตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมทั้งหลายงดการให้การบริการนะครับสำหรับข้อนี้ ข้อที่สี่นะครับคืององูร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนโต้รุ่งถนนคนเดิน ให้เปิดตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆแต่ไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกานะครับไม่เกินสามทุ่มนะครับ เอาประทานโทษครับห้าทุ่มนะครับสำหรับร้านหรือสถานที่ซึ่งตามปกติเปิดให้การบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นนะครับก็ให้เริ่มเปิดในตอนเช้าเนี่ยก็คือตีสี่นะครับสี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นพูดจำง่ายๆก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตสะดวกซื้อทั้งหลายนะครับที่เราเคยเดินไปได้อันนี้ก็ขอความร่วมมือปิดห้าทุ่มเปิดตีสี่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อ เฉพาะของกลุ่มจังหวัดที่เป็นควบคุมสูงสุดนะครับ อันนี้คือข้ององูและจอจานนะครับจอจานคือสนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนสนะครับให้เปิดบริการได้ไม่เกินสามทุ่มนะครับ มีการติดเชื้อกันแล้วนะครับในส่วนของต่างๆเหล่านี้แต่ขณะเดียวกันสามารถจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาได้โดยจำกัดจำนวนผู้ชมในสนามเนื่องจากว่าไม่ได้มีการขออนุญาตไปในบางส่วนบางที่ นะครับที่ประชุมยังพูดถึงถึงการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาจะต้องมีการซ้อมโดยเฉพาะกีฬาที่อยู่กลางแจ้งอันนี้ก็สามารถได้นะครับ ก็ข้องอข้อจอนี้จะแตกต่างกันนะครับที่จะไม่มีอยู่ในทางด้าน ของทางควบคุม นะครับพื้นที่ควบคุมนะครับ ไปในข้อถัดมาข้อที่สองนะอ่ามาแล้วฮะพื้นที่ควบคุมก็คือกขคก็คือตรงกันนะครับก็คืออันนี้จะเลทไปได้ถึงประมาณสัก อันนี้เท่ากันก็คือห้าทุ่มนะครับก็คือนั่ง นั่งในร้านได้ยาวถึงห้าทุ่ม รวมถึงเทคโฮมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ห้าทุ่มก็ต้องปิดนะครับอันนี้นั่งร้านได้นะครับส่วนบริโภคสุราไม่ได้เหมือนกันนะครับ ห้างสรรพสินค้าก็เปิดสามทุ่มเหมือนกันนะครับอันนี้กขคแต่ว่า เรื่องของร้านสะดวกซื้อและก็สนามกีฬาไม่ได้มีข้อกำหนดเอาไว้อันนี้ท่านก็สามารถที่จะ ไปร้านสะดวกซื้อได้ตามเวลาเท่าเดิมก็คือในอีกประมาณสักห้าสิบกว่าจังหวัดที่อยู่ในสีส้มนะครับ ข้อที่หกครับคือการจัดกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์อันนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้งดเลื่อน นะครับงดหรือเลื่อนจัดกิจกรรมสังสรรค์งานเลี้ยงหรืองานรื่นเริงในช่วงเวลานี้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามีการงานเลี้ยงทั้งหลายเนี่ยเป็นแหล่งของการแพร่โรคเราเอาแต่ละข้อแต่ละข้อกำหนดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นจากสถิติที่กรมควบคุมโรครายงานต่อท่านผู้ชมทุกๆวันเนี่ยนะครับเอามาเป็นข้อกำหนดขึ้นมา ข้อที่เจ็ดครับ ดำเนินรูปแบบการปฏิบัติงานที่เหมาะสมอันนี้คือ work from home นะครับซึ่ง ภาครัฐตอนนี้ขอให้ดำเนินการเต็มรูปแบบ นะครับ ขอให้ดำเนินการเต็มรูปแบบ เรียกได้ว่าณตอนนี้ถ้าประชาชนที่เป็นข้าราชการที่เดินทางมาในช่วงของต่างจังหวัด ท่านขออนุญาตเจ้านายท่านนะครับถ้าไม่ได้มีอะไรที่สำคัญจำเป็นขอให้ผู้บังคับบัญชาได้อนุญาตให้ท่านได้อยู่ที่ต่างจังหวัด เพราะจะได้เข้ากับประเด็นของการลดการเคลื่อนย้าย นะครับข้อที่สองนะครับประเด็นอันแรกก็คือ จัดการเรื่องเป้าหมายกิจการกิจกรรมอันที่สองคือลดการเคลื่อนย้ายซึ่งสองข้อนี้จะไปแทนเรื่องของเคอร์ฟิว นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้แหละครับการลดการเคลื่อนย้าย เราจัดการใช้ การทำ work from home นะครับซึ่งต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบภาคเอกชนนะครับพิจารณาร่วมมือให้กับ บุคลากรของท่านด้วยนะครับตอนนี้คือสิ่งที่ทำกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเคอร์ฟิวก็ต้องปฏิบัติกันแบบนี้ นะครับขอความร่วมมือให้ work from home นะครับเราจะได้ออกในช่วงเวลาไหนที่จำเป็นได้แต่จริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับแต่ว่าเราจะไม่ประกาศเคอร์ฟิวกันนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งสลับสลับวันทำงานหรือวิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับไอเดียดีๆก็ว่ากันมา ข้อที่แปดครับ เป็นมาตรการเพื่อรองรับผู้ติดเชื้ออย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคได้กล่าวแล้วก็มีความห่วงใยเรื่องของจำนวนเตียงทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ให้ทางสปกสทนะครับหรือศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีของการติดเชื้อไวรัสร่วมกันกับสบค มทนะครับคือศูนย์บริหารสถานการณ์กระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็สปมคือศูนย์ปฏิบัติการด้านฉุกเฉินด้านความมั่นคง ให้ไปจัดหาสถานที่ เพื่อรองรับดูแลรักษาแยกกักกักกัน วันนี้คุยกันผมต้องให้ความสำคัญกับคำนะแยกกักคืออะไรกักกันคืออะไรกักกันนี่เราคงคุ้นเคยกันอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับกักกันคือคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศยังไม่ได้ติดเชื้อยังไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้เราไปกักกันอยู่ใน เอ เอส คิว เอ เอส คิว อันนี้เราเรียกว่ากักกันนะครับ แต่พอติดเชื้อขึ้นมาแล้วเราเรียกว่าแยกกักณตอนนี้โรงพยาบาลสนามที่เกิดขึ้นในทุกๆที่ที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เราใช้คำว่าแยกกักนะครับเพราะฉะนั้นพอมีคนติดเชื้อมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการแยกกักนะครับ โดย ขอความร่วมมือจากสถานศึกษามหาวิทยาลัยโรงแรมหอประชุมและสถานที่ของเอกชนหรือสถานที่อื่นใดที่มีความเหมาะสมนะครับรวมทั้งเตรียมความพร้อมเรื่องทรัพยากรต่างๆด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ติดเชื้อทุกราย ขอให้เข้ารับการตรวจ รักษาแยกกัก ในสถานที่และตามระยะเวลาซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อหรือเจ้าพนักงาน ฝ่ายสาธารณสุขกำหนดจนกว่าจะได้ตรวจทางการแพทย์และว่าพ้นระยะการติดต่อของโรคหรือสิ้นสุด เหตุอันสงสัยควรสงสัยว่าเป็นโรคนะครับอันนี้ต้องออกมาบอกด้วยนะครับ เพื่อจำกัด การการระบาดและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมนะครับอันนี้ก็ขอให้ผู้ที่ติดเชื้อหรือที่ผู้มีเหตุอันควรสงสัยว่าติดเชื้อรีบแจ้งต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ทันที เมื่อทราบว่าตนติดเชื้อหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าติดเชื้อดังกล่าวเพื่อรับทราบแนวปฏิบัติตนและแยกกัก หรือกักกันเพื่อเตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้ารับการตรวจรักษาหรือรักษาตามขั้นตอนของสาธารณสุขต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายครับ เป็นข้อเก้า เราจะทดลองใช้มาตรการต่างๆเหล่านี้สองสัปดาห์ครับ ก็ได้มอบให้สปกหรือสบกสบคหรือสบคชุดเล็กนะครับที่มีการประชุมกันทุกวันนี้ พิจารณาและประเมินสถานการณ์ ที่เราออกตามมาตรการนี้ไปสองสัปดาห์ นะครับ ปรับระดับขึ้นมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับเหมาะสมไหมแล้วก็ นำเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคพิจารณาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือมาตรการต่อไปพูดง่ายๆครับ ตอนนี้เราไม่มีเคอร์ฟิวเราใช้วิธีการนี้ขึ้นมาก่อน แล้วถ้าตัวนี้เข้มขึ้นมาได้แล้วมีสีแดงกับสีส้มขึ้นมาแล้วทุกคนร่วมมือกันสองสัปดาห์เราผ่านพ้นวิกฤตกัน เราก็อาจจะผ่อนคลายลงไปได้ แต่ถ้าสองสัปดาห์นี้ ยังต้องมีมาตรการเข้มขึ้นมานะครับหรือ ยังไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับมีอะไรเกิดขึ้นมา วรรค เอ่อเขาเรียกอะไรย่อหน้าที่สองเนี่ยฮะจะต้องเกิดขึ้นมาเพื่อความเหมาะสมต่อสถานการณ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอาจพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อสั่งปิดหรือจำกัดหรือห้ามการดำเนินการของสถานที่พื้นที่สถานที่หรือพาหนะ พูดง่ายๆก็คือว่าระหว่างนี้ถ้าออกไปเกิดอะไรขึ้นตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สั่งดำเนินการเฉพาะพื้นที่ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับ สองสัปดาห์จะประเมินภาพใหญ่ของทั้งประเทศแต่ไม่ต้องถึงสองสัปดาห์ ท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดจัดการได้ในพื้นที่เลยนะครับ อันนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายน นะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป